สวัสดีครับกับรายการ
อะไรใช่ปะ
Gggames TV ครั้งวันนี้ก็อยู่กับคุณกล้วยหัวครู คุณภูนั่นเอง แล้วก็นายมาร์ทผู้ลบ channel ไปแล้วน่าสงสารเขาด้วย
อย่าบอกชื่อ channel นะเว้ย อย่าเปิดเผยครับ
มิสเตอร์คีทีวีนะครับ
ทำไม
ไอ้เหี้ย
เว้ย
เออเฮ้ยมันจะตีทำไมเนี่ย
ยิ่ง
กูไม่ได้ตีมึงติดไฟจากการโดนวินเทอร์ตบอ่ะ
โอ้ย
เอาคืนเลยแม่งเกรียนสัตว์
โอเค ไหนทดสอบไปดิ
บันทึกของกู
เฮ้ยมันแกเอาไปกี่อันกันเนี่ย
อันเดียวมึงมาดูของกูเลยก็ได้เนี่ย
เยอะ
เอากดใน inventory เสียงพัดลมมันจะเข้าไหม
อันเดียว อันเดียว
ไม่
อันเดียวเนี่ยเห็นไหมไอ้มาร์คก็ยังบอกเลยว่าอันเดียว
เออเชื่อใจเชื่อใจหนู โอเค ซึ่งถ้าใครที่ติดตาม
เรื่องเลย
เฮ้ยเงียบเลย ถ้าใครที่ติดตามผมตั้งแต่พวกตอนทักกี่ sub วะ
ไอแท็กออมเตอร์
ตอนยังไม่ถึง100 sub ก็
ครับ
จะเป็นซีรีส์ที่จะให้คนหนึ่งเป็นคนไล่แล้วอีกสองคนไปซ่อนนั่นเอง
ใครไม่รู้นะครับเป็น
ผมเนี่ยครับผมนะครับ
ผมเนี่ยครับเป็นคนที่ต้องไปซ่อนนะครับแล้วไอ้จิตควยหัวเคลียร์กิจเกมหัวควยนะครับ มันเป็นคนไล่
เออไปแกติดโอเค ไปซ่อนกันเถอะมัด แกแล้วกดไปที่กล่องคาบนะ
ฮะ
กดไปที่ของคุณภูคุณภูคุณภูกดไปที่ของคาบ
อ่ะกดไปที่กล่องครับเรียบร้อยครับ
เออแล้วก็นับ
นับเท่าไหร่
เอ้ย ไม่ต้องนับรอให้พวกเราพร้อม มาไปไหนดี โอ้ยไม่เอา
เล่นกดแตกใน
อันนี้มันกด เอาไหนดีหนู
เดี๋ยว
ไหนดีวะ
เออเอาง่ายๆเลยเว้ยห้ามตบฆาตกรเลย
เอาก็ไม่ตบไง
ตบได้ตบได้แต่ฮะ
เอาตบโอ
ตบได้
้
เฮ้ยมันต้องขี้โกงกันดิ
ก็เหมือนภาคกันก่อน มันไม่ตายหรอก อาวุธแกมีดีกว่าพวกเราเยอะพวกเราเข้ม เอามาร์ทแกซ่อนนะ
งั้นกูน่าจะเอาโค้ดไอ้สัตว์
เอาไปซ่อนกันไว้มาร์ทดีกว่า
เฮ้ย กูไม่รู้ที่ซ่อนด้วยมึงคนจำเนี่ย
เสร็จยัง
เฮ้ยมาตรงนี้มาตรงนี้มานี่มาหาเรามาหาเรา
ไหน
โอเคกูรู้ว่ามึงพร้อมแล้ว
อยู่ใน
อย่า
ใช่ไหม
ยัง นี่อยู่ตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ยทำไมกูรู้สึกว่ามันเหมือนกับแมปของกูวะ
แล้วก็ชิปนี่
โอเค
เสร็จแล้วใช่ไหม
ยัง
ไอ้สัตว์กูออกแล้ว
เอา
กูเริ่มได้
เอา
โอ้ยเหี้ยขี้โกงไอ้สัตว์
เปิดโลกใหม่ก็ได้ไอ้สัตว์
โกไอหัวคุย
เอ
กดชิปก้ดชิปกดชิป
ยขี้โกงไอ้เหี้ย
เสร็จยัง
โอ้ออกมาทำไมเนี่ย
ขี้โกง
มาแล้วกู
เอาเสร็จยังไอ้สัตว์
อ๋อยัง
ได้ยังไงเจน
โอเคได้ได้ได้ตรงนั้นแหละ
เสร็จแล้วใช่ไหมกูพร้อมแล้วเลยฆ่าก่อน
เดี๋ยวเราจะซ่อนด้วย อ๋อเหี้ย ออกมาแล้วเหรอ
มึงบอกเสร็จแล้วไง
หมายถึงไอ้มาซ่อนเสร็จไอ้เย็ดเป็ด
โอ้ยเหี้ย
เออไม่ใช่กูได้ออกมาแล้วอะ
โอ้ยโคตร
ซ่อนที่เดียวกันดีกว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวตาย
เปิดไมค์ให้หมดอะ
อีเหี้ยอยู่กับผู้หญิงเนี่ยนะ
โอ้
ระวังโดดเดี๋ยวเย็ดกัน
โอ้ย
เรามึงจะตุยนะ
ว่าไง
ขออภัยกับคำหยาบนะเชี่ยตก
ไอ้สัตว์ ก็กูได้เป็น
เอ้ย อย่า
เอ้ยเดี๋ยวเสียงมันเสียงใกล้ๆอ่ะ
ยังไม่ได้แต่งเลยมันจะยาทำไม
นายหันมาดูหน้ากูดิ ไอ้กูไปดู
หน้าเถื่อน
<laughs>
ในมุมกล้องมึง
เราว่ามันเป็นเอเจนต์เนี่ยแบบที่ปลอมตัวเป็นผู้หญิงแน่นอนแต่โคตรเนียนเลย
ละครไทยไงเฮีย
เนียนซะไม่มีเออละครไทยอ่ะโอ้
ละครไทย I love you
เกี่ยว ไม่คล้องจองกันเลย
อยู่ไหนวะ
เอ๊ะมันมายังวะ
มันกำลังมา
เอาเหี้ยกำลังมาแสดงว่าอยู่ในนี้ชัวร์ๆไม่อยู่ไอ้สัตว์แล้วมึงจะทำเป็นพ่อหรือหมอเลยเนี่ย
เออเออ
ไอ้เชี่ย
ก็มึง
โอ้ย เสียวว่ะ
โอ้ my god
เฮ้ย มันใกล้แล้วไอ้เหี้ย
ไม่ มันใกล้กว่านี้อีกนะเฮียทางนี้ละ
มาจากไหนวะ ไอ้เหี้ยแม่งมีประตูตรงนี้ทำไมไม่บอกกูไอ้สัส
โง่ไอ้สัส
ควาย
เชี่ยกูอุตส่าห์อ้อมนะ เอาไอ้เหี้ย อะไรวะ
กูว่ากูไม่อยู่ดีกว่าเดี๋ยวมันก็เจอ
เอามันอยู่นะเอาไอ้เหี้ยบูมไม่คุยอยู่นั่นน่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะสัตว์อะ
โอ้ย shit โอ้ยตัวเตี้ยวตัวเตี้ยวไอ้สัส
อ่ะกูชนะ เมื่อกี้กูเห็นบูมไม่คุยด้วยนะ
ยัง เรายังไม่ตายไป
เมื่อกี้กูเห็นบูมไม่คุยด้วยนะไอ้สัตว์
โอ้ my god รอดอีกแล้วเว้ยมาดูเราดิ
ไม่ วิ่งเลย ฮะ
มาดูจอเราดิ
เออ
เหี้ยรอดเฉย
มาไปเต็มที่เต็มที่ด็อกเตอร์ได้ไอ้สัตว์
นะ
ไอ้เหี้ยชื่อโจเตียมาไกลๆเลยสัตว์
เหี้ย
หน้าตาหลอน
รอดสองรอบแล้วไอ้เหี้ยเป็ด
อ้าวกูเห็นมึงอ่ะ
มาอย่ามาใกล้เรานะ
เออ
เดี๋ยวมันรู้
เอาไอ้สัตว์ เหี้ยกูกลับเข้าตรงนี้ทำไมเนี่ย
ก็มึงเก่งไง
จะกว่ารอดจะกว่าไอ้ภูจะยอมแพ้
เออ
กูต้องรออีกนะเนี่ย
สเต็งกูหมดตอนไหนกูจะไม่ยอมแพ้
เอา ถ้าหมดไปเอ้ยถ้ายังให้อยู่
เอ๊ะ เอาไอ้สัตว์กูลืม เอ้ยมึงอยู่ใกล้ๆนี้แน่นอนเชื่อกู
ฮะ ว่า
มึงอยู่ใกล้ๆนี้แน่นอน
ใกล้ๆเหรอ
เออใช่
หมายความว่าไง
เมื่อกี้กูกดเปิดประตูอะแล้วแบบกูได้ยินเสียงเปิดประตูจากของมึง
ล่ะ
ดังนั้นมึงเป็นอิลูมินาติ confirm
เปิมพ่อมึง
อยู่ในนี้ใช่หรือไม่
โอ้โห เฮียตรงนี้แม่งศักดิ์สิทธิ์ว่ะไอ้ขอไปคำหยาบเลย ศักดิ์สิทธิ์ชิบหายเลย
เอามึงพูดคำหยาบเหรอ ไอ้เชี่ยเจน
บอกว่าชิบหาย
ทำไมมึงเป็นคนไม่ดีแบบนี้อ่ะเจน ฮะ เด็กนะ
อีเหี้ยผู
โทษครับก๊อปคำพูดเข้ามาครับ
อยู่เฉย อยู่เฉยยังรอด
ไอ้สัตว์ทำไมมีประตูซ้อนกันเนี่ย
มาดู
โง่
อยู่ที่ไอ้นี่
ค้นหาแม่งโคตรโง่
โคตรศักดิ์สิทธิ์เลย ศักดิ์สิทธิ์ชิบหาย
ไอ้เหี้ย
ค้นหาโง่จริงๆนะครับ
เรา
ทำไม
ผมอยากจะบอก
ว่าแล้ว ว่ามันอีกไม่นานมันต้องหาเจอไม้ก็ไปตามเรามา
เอาเลยประตูตรงนี้ทำไมมันซ้อนกันอ่ะ หล่นลงไปหวังว่ากูจะขึ้นเอาขึ้นไม่ได้
มันอยู่ในโรงนาอยู่
ไม่น่ารีบตายเลย
แน่นอนตอนนี้ มันอยู่ในโรงนาแน่นอนตอนนี้
เพราะกูเจอที่แอบใหม่ไม่น่ารีบตาย
ที่ไหนวะแกไปดูที่แอบได้แล้วมารอ ดูเราได้
งั้นกูวิ่งดูที่แอบได้ใช่ปะเนี่ยฮะ
ก็ได้แต่แกจะยอมแพ้ไหม
ไม่เชื่อ
โอ๊ยเราบอกเลยว่าแกอยู่โคตรไกลกับเราอ่ะ
ไกลชิบหาย
มึงโง่ไอ้เหี้ยโห
<laughs> เดินผ่านหน้าเลยมีฉากเดินผ่านหน้าด้วย
เออ
แต่ตอนนี้ลง YouTube ได้ก็ไหมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวก็หายอ่ะเชื่อเรา
หายอะไร
หายบั๊กอ่ะ โอริโอขายให้
เออเก็บรถรางมาเนี่ย
ไม่น่ารีบตายเลยเจอที่แอบใหม่
เฮ้ยอย่าเก็บรถรางดิเอาไปวางไว้ที่เดิม
เออเก็บไอ้สัตว์เอาแสดงว่าอยู่ใกล้ๆกันใช่ปะ
แกก็เอา เก็บพูดบนรถรางแล้วก็รู้ว่าในแบบมันมีอะไรแกเอารถรางไปวางไว้ที่เดิมเลย
เออเดี๋ยวไปวางไว้
เอาไปวางก่อน
ครับลูกพี่ครับ
คุณฟูด้วยนะ
ครับไอ้ลูกควยหัวขี้
ลูกพวยหัวขี้ใช่เหรอ
เออนั่นแหละคล้ายกัน เลยครับอีหัวดอ
ผมนึกว่าคล้ายๆลูกพี่คล้ายๆกันเฉย
ยอมแพ้เถอะ
ไม่ใช่มึงยอมแพ้เสียงก่อน
ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์เว้ย
ไอ้เชี่ยเสียงหมด
นี่ว่าแล้วว่าตรงนี้ต้องได้ใช้ประโยชน์ ตรงนี้นี่
ก็มึงขี้โกงไงไอ้สัส
โกงเหี้ยอะไรมึงกากเอง
ขี้โกงอะไรแก เอ๊ะเราจะ
กากเอง
ทำไมมันวางไว้ตรงที่เดิมไม่ได้
บอกเลย ฮะ
มึงโง่อะ
ทำไมวางไว้ตรงที่เดิมไม่ได้ไม่มีรางให้วางไอ้สัส
เอา เดี๋ยวเราจะเคลียร์กับไอ้ตรงนั้นเอง
คุย
นะเดี๋ยวเราจะเคลียร์เองแกเก็บไว้กับตัวแหละ
ไอ้เหี้ย
โอมาร์กำลังสำรวจบ้านของไมเคิลไมเยอร์นะครับจังหวะนี้
ไมเคิลแจ็คสัน
ไมเคิลหมอยเยอะ เฮ้ยห้ามก๊อปด้วยสัตว์
ไม่ขึ้นไม่เยอะ
ไมเคิลไมเยอร์
ไอ้เหี้ยใครตดวะ
ใส่ลิขสิทธิ์ไว้เลย
เออลิขสิทธิ์กูไมเคิลหมอยเยอะ
เฮ้ยพวกอยู่โคตรกลางห่างไกลกันอะอยู่คนละฟากโลกเลย
ก็แบบมึงเป็นคนสร้างไงมึงรู้จักที่ซ่อนเยอะกว่ากูอ่ะ
เออมันเป็นที่ที่แกควรจะหาเจอแต่แกไม่เจอ
ขนาดกูยังหาเจอเลย
มันเป็นที่ที่แกควรจะหาเจอนะเว้ย
ที่มึงฆ่ากันอะ
ชิบหาย
เปิดประตูไว้รัวๆเลย
ไอ้เหี้ยไม่ใกล้ละ
โอ้ย
ฮะ
แล้วมันรู้ได้ไง
โอ้โหอยู่โคตรไกลอยู่คนละฟากแมปเลยอ่ะเออ
อยู่ใกล้ชิบหายไอ้เหี้ย
ไม่เลยอยู่คนละฟากแมปเลยอ่ะ
กูอยู่ใกล้มึงอ่ะมึงอ่ะไม่ได้ทำเหี้ยอะไรหรอกเลย
ไอ้เหี้ย เอา
ยาสเต็งหมดยังภูยอมแพ้มาเถอะ
แม่งโง่ชิบหายเลยไอ้เหี้ยมันไม่เจอเฉยอะไอ้สัส
ยอมแพ้มาเถอะ
แล้วแต่มัน
ยอมแพ้
มึงไม่โดนฆ่าอยู่แล้ว
เดี๋ยว พวกแกหากันเองใช่ไหม
ไม่เป็นบุญไอ้สัส ไอ้เหี้ย บินเลยไอ้สัส
เผาบ้าน
โอเค
คนที่ตายคนแรกเปลี่ยนกับเราใช่ไหม
เผาบ้าน เออ
โอ้ไม่น่าเลยมัน
กูมีอยากเรียนพิเศษไอ้เหี้ย
หรือว่า
เออกูอ้างดีกว่าลืมทุย
อ้างว่าอะไร
ทุยเดี๋ยว5 โมงค่อยไปก็ได้
โอ้ย จริงเหรอ
ไอ้เจนไปให้หน่อยดิบ้าง
กูไม่อยากไปเรียนนะครับ
ฮะ อยู่
ใบแม่งก็รู้ดิ
ที่ที่แกเคยไป
ที่มึงฆ่าน่ะ
อืม กูไปหลายรอบเลยสัตว์
เอ้ยมึงไม่ต้องใบ้ขนาดนั้นก็ได้
อ๋อที่กูฆ่าไอ้มาใช่ปะ
เออ
เออนั่นแหละตรงนั้นน่ะ
เนี่ยกูรู้แล้วมึงออกมา
โอ้ยกูอยากเล่นอีกรอบอ่ะสนุกเดี๋ยวพรุ่งนี้กูมาเล่นใหม่ เด้อเจน
เหรอ ครับ
มันยังเล่นกันได้อีกนะ
เหรอ
เยอะด้วย
โอ้แท็บเล็ตเครื่องเก่ากูมากดอีก
ไอ้เหี้ยก็ตกใจ คิดว่าไอ้เจนไอ้สัตว์
โอ้
มึงไม่อ่านชื่อเลยไอ้เหี้ย
ไม่คือมันศักดิ์สิทธิ์จริงเว้ย
โจเตียวไอ้สัตว์
มันศักดิ์สิทธิ์
skin แม่งเท่เฉยๆไอ้เหี้ย
มาไอ้ยับ
เท่ชิบหายเลย
น่ะเท่ชิบหาย
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
มองไม่เห็น
ไอ้เจนมัน เออดี
หนีหนีหนีไปไปไป
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยเจอละ
สวัสดีครับคุณภู
ไอ้เหี้ยเอ้ย
วิ่งไม่ทันหรอก
ผมนี่เดินเล่นเลยอะ
ว้าวิ่งไม่ทัน ว้าสวนทางมันเร็วๆวิ่งไล่มัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่ถนัดแบบเนี้ย
เอามึงกากไงไอ้เหี้ย
ผมนี่เดินเล่นเลย
หนี
โอ้ยฟันมันก็เข้าบ้านดิ
เจนไป
เย็นไปเร็ว
เอา
สู้ๆเพื่อน
อ้าวไอ้สัตว์ อ่ะเฮ้ยมันหายไปไหนวะ
เร็วเร็วเจน
เอาเชี่ยมันหาย
อย่านะยอมแพ้อย่างฉันนี่หนู
เจน ไปวิ่งต่อไป
วิ่งวิ่ง
เออไม่เราหาที่ซ่อนเจอละ ยอมแพ้ซะเถอะภู
กดชิปดิกดชิป
กดชิป
ชิปแล้วเอ้ยเหี้ยลืม
ไอ้เหี้ย
เหี้ยลืมกดชิป
ไอ้เหี้ย
ลืมกดชิปอ่ะเออ
เฮ้ยเขาเรียกย่อไอ้สัส
มันก็ชิปบอกว่าในคอม
กูกด ก็ในคอมมันกดชิปไง
ไอ้เหี้ยอย่า
เออ ไม่น่า
เรียกจน
ตายนะ
เลย
ติดปากเลยเนี่ย
โอ้ไม่น่ากดลืมกดเลย ช่างน่าเสียดาย
เอาไอ้ควยกู
โอเครอดแล้ว
เชี่ย
รอดแล้ว
เฮ้ยแม่งบั๊กอ่ะของกูมันบั๊กอ่ะ
ไม่มันไม่ได้บักเว้ยหนัก
มึงกากเอง
ไม่
หนัก
เมื่อกี้ของกูมันแหลกไอ้สัตว์
หนักมันเก็บอะ ที่ซ่อนไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อกี้
อ้าวภูหายไปไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยภูไหม
กูได้ยินเสียงคนประตูมันหายไปไหนปะ
เออ อยู่ในแมปนี่แหละ
ทุบออกนอกแมปแม่งไอ้สัส
เฮ้ยอย่าไอ้
มันบอกแค่ว่า
เล่น
เป็นที่ที่เจ้าเคยเจอแล้ว
รถมึงโคตร
ใครไอ้เหี้ยเอ๊ะ
โอ้ยเหี้ยภูสำรวจทั่วเลยเนี่ย
เมื่อกี้ผมไม่คุยนี่หว่า
ใช่
ใช่
ยังไงก็ยอมแพ้เถอะ
เมื่อกี้กูเจอที่บุมตก
มันไม่ต่างอะไรกับซ่อนแอบเลยนะเนี่ย
ก็ซ่อนแอบนั่นแหละ
แม่งประตูกวนตีนนะสัส
ไล่ค่ะ
เมื่อกี้ผมมาคุยแม่งอยู่ตรงนี้ไอ้สัส
เหรอ
โง่
ที่นี่แม่งศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน
เออใช่โคตรศักดิ์สิทธิ์เลย
ศักดิ์สิทธิ์โคตรไอ้ชี้
ที่เดิมอีกแล้วเหรอ
อืมใช่โคตรศักดิ์สิทธิ์เลยเฮีย
ไม่ใช่ที่เดิมเชื่อกู
มันหาก็ไม่เจอโอ้ย
เจอที่ซ่อนใหม่แล้วเท่
ตรงไหนอะมัด
ไม่บอก
ไม่บอกเดี๋ยวมันรู้
อ๋อ แต่เรารู้ทุกอย่างอะในแมปอะ
ไม่เนียนว่ะ
เรารู้ทุกอย่างในแมป
ไม่โคตรหัวดอนนี่หว่า
มันเป็นสวนกัญชาเว้ย ไล่กัญชาเว้ย คนที่แบบเป็นฆาตกรมันเมากัญชาเกินไปมันก็เลยไล่ฆ่าคนอื่น
อ่ะ
ใบอีกรอบดิ
ไม่อะไร
อยู่ที่ที่แกเคยเกือบเจอเราเว้ย เกือบเจอเราอ่ะเออเกือบห่างกันแค่หนึ่งบล็อกอ่ะเออ มันก็หาไม่เจออ่ะเออนั่นแหละยอมแพ้เลยเถอะเชื่อเรา
เออยอมแพ้เถอะ
เออยอมแพ้
เดี๋ยวคลิปมันนาน
ไอ้แซกจะได้เล่น
เออเดี๋ยวคลิปมันนานเกินไป
มึงกากไง
ไอ้เชี่ยกูไปฆ่าโจเซียวแทนได้ไหมเนี่ยไอ้สัส
อย่า
ไม่ไกลแล้วไป
เฮ้ยยอมแพ้เหรอบัวเชื่อเราฆาตกร
อีกรอบเดียวอีกรอบเดียวอีกรอบเดียว
ครั้งแรกไม่ได้เรื่อง
รอบเดียว
อีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวไม่นานแต่ก็ไม่เร็ว
อย่า
อ้าวมีคนเรียกระหว่างอัดคลิปกับจังหวะนี้
โอเคไม่ชอบก็ลืมกันแล้วกันโอเคก็เกิดเหตุผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยก็คือ เออนั่นแหละจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบายจบไป